สวัสดีค่ะ มาเจอกับนัทอีกแล้วนะคะ ที่ Divine Soul 99 คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีกรกฎหรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎประจำเดือนมิถุนายน 2566 คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านดวงรายเดือนทั่วไปการงานการเงินความรัก ถ้ายังไงเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วถ้ากดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกัน เรามาดูกันนะคะว่าเดือนมิถุนายนนี้ชาวราศีกรกฎจะเป็นเช่นไร ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้อาจจะมีการเดินทางเยอะขึ้น การใช้รถเยอะขึ้น บางคนเดินทางไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศได้ด้วย หรือบางทีหมายถึงการใช้รถเดินทางในพื้นที่ที่เราอยู่เพื่อที่จะดีลงาน หรือเพื่อที่จะไปจัดการธุระอะไรให้ใครบางคนนะคะ หรือเราไปขันอาสาที่จะไปช่วยเหลือเนาะ หรือมีอะไรรายจ่ายเกี่ยวกับรถก็เป็นไปได้นะคะ จังหวะนี้เซนส์ญาณมาเต็มวิสลอมของคุณนะสัญชาตญาณของคุณใช้ได้ผลนะคะแล้วก็มีการติดต่อสื่อสาร บางคนใช้สื่อเกี่ยวกับออนไลน์มากขึ้นนะคะ หรือมีการติดต่อสื่อสารไปต่างประเทศต่างจังหวัดเยอะขึ้นนะคะ หรือประสานงานอะไรใด ๆ ให้ผลที่ดี แล้วก็ช่วงจังหวะนี้เมตตามหานิยมเนาะได้รับความไว้วางใจ ได้รับความเมตตามีเสน่ห์นะคะ แล้วก็บางคนเองอาจจะเกี่ยวข้องกับสายมูได้ด้วย ช่วงจังหวะนี้ กรกฎบางคนอาจจะไปมูในที่ต่างๆนะคะ หรือมีการกราบไหว้เจ้าที่เพื่อ ในผลของงานนะคะ เพื่อไปขอเกี่ยวกับผลของงานThe Devil เกิดขึ้นนะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องการโดนหลอกหรือ ใครที่มาทำตัวเป็นเหมือนมาเฟียมาทำเป็นเหมือนอันธพาลเนี่ยที่มาเก็บค่าคุ้มครองของคุณนะคะ บางคนอาจจะไปเกี่ยวข้องกับอะไรสีเทาๆนะคะไม่ค่อยโปร่งใสก็เป็นไปได้นะ แล้วก็ passion ที่มากจนเกินไปหรือเปล่า นะหรืออารมณ์ที่รุนแรงมากจนเกินไปหรือเปล่านะคะ ทั้งรักทั้งหลงทั้งเกลียดอะไรก็ได้ รวมไปถึงในเรื่องของความรักนะคะ มันอาจจะมีประเด็นอะไรที่เกิดขึ้นก็เป็นไปได้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดย่อยนะคะ ตัวตนเป็นยังไงนะคะ ตัวตนมีความมั่นใจ มีความรู้สึกว่าตัวเองประสบความสำเร็จ มั่นใจอะเพราะว่าเราอาจจะเคยทำอะไรสำเร็จมาแล้ว หรือช่วงจังหวะนี้โปรเจกต์งานที่เราทำเนี่ยมันมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นเวลาเราเข้าสู่สังคมเนี่ยสำหรับบางคนอาจจะเป็นคนดัง อาจจะทำงานในโลกโซเชียลก็ได้ หรือบางที เราอยู่ในบริษัทเราหรือในที่ทำงานของเรา หรืออยู่ในจุดที่ทำงานเรา เรารู้สึกเรามั่นใจ เรามีตำแหน่ง เราเป็นคนที่ประสบความสำเร็จใครเห็นเขาก็เทิดทูนบูชา ชาวราศีกรกฎนะคะ เขาเรียกว่า mindset มาดีนะ อ่ะทีนี้มาดูในเรื่องของการงานนะคะ การงานเป็นยังไง บางคนอาจจะทำงานกลางคืนนะคะ The Devil หรือทำงานเกี่ยวกับธุรกิจสายมูก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็จังหรือบางทีในตัว The Devil นะมันหมายถึงในเรื่องของการงานเราอาจจะมีเรื่องของสภาวะของอารมณ์เนี่ยที่หมกมุ่นก็ได้นะหมกมุ่นทุ่มเทในเรื่องของการงานย่อมเป็นผลดีเนาะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของสภาวะอารมณ์เนี่ยอาจจะมีอารมณ์รุนแรงหรือโกรธง่ายนะคะมันจะเป็นแบบเหมือนฝ่ายบางทีอ่ะมันหน้ามันโหนกเกินไปอ่ะเขาจะหมั่นไส้นะคะหรือบางทีเขาเรียกว่าหลงผิดได้นะคะตรงนี้เนาะ The Devil เอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะหรือบางทีกรกฎบอกว่าไม่ใช่กรกฎเลยนะอาจจะเป็นคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการทำงานนะคะอาจจะมีอิทธิพลมืดอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องกับการทำงานของคุณหรือใครบางคนใช้อำนาจในทางที่ผิดนะคะอาจจะมีคนประเภทอีโก้หนักๆเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับชาวราศีกรกฎแล้วก็ในเรื่องของการทำงานนะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องการเดินหลอกหรือใครเขาจะเข้ามาโกงคุณนะตรงนี้ต้องระมัดระวังให้ดีบางทีเขาอาจจะเอาในเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องก็เป็นไปได้ เนาะ หรือช่วงจังหวะนี้บางคนถูกเรียกเก็บค่าคุ้มครองได้ด้วยนะ หรือมีใครมาตั้งตัวเป็นมาเฟียในที่ทำงานในจุดที่คุณทำนะคะ ทีนี้ มาดูกันต่อนะคะการงานเป็นยังไงการงานประสบความสำเร็จดีในสิ่งที่ทำนะคะทำมานานแล้วก็ประสบความสำเร็จเนาะ แล้วก็มีการขยับขยายเกี่ยวกับเรื่องการทำงานนะคะต่อยอดเกี่ยวกับเรื่องการทำงานบางทีฉีกไปทำอีกธุรกิจหนึ่งเลยหรือช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงของการออกอีเวนต์อะไรก็ได้นะคะหรือบางทีเนี่ยเราทำงานออฟฟิศหรือทำงานอย่างอื่นประจำแล้วเรามีธุรกิจบางอย่างงอกขึ้นมาใหม่ด้วยในบ้านของเราเนี่ยนะคะหรือในตัวที่เราจะทำอะไรเพิ่มนะ3ไม้นะคะ แล้วก็งานมีการเดินทางมากยิ่งขึ้นนะคะต่างจังหวัดต่างประเทศได้ด้วยนะคะหรือมีการใช้รถมากเป็นพิเศษเนาะ แล้วก็ในการตัดสินใจอะไรใดๆนะคะเกี่ยวกับงานใช้เซนส์ญาณของคุณได้ wisdom ของคุณปัญญาญาณของคุณได้ในการตัดสินใจแล้วก็ช่วงจังหวะนี้มีการติดต่อสื่อสารคุณได้รับความเมตตามหานิยมเนาะมีคนเอ็นดูคุณนะคะให้การสนับสนุน support ชาวราศีกรกฎนะคะสำหรับบางคนอาจจะรองานใหม่ก็มีแนวโน้มที่จะได้งานใหม่หรือบางคนอาจจะ เก็บข้อมูลนะหรือไปเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาได้ด้วยนะคะหรือไปลงเรียนอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นด้วยนะ Page of Wands ตรงนี้นะคะ ต่อมาในเรื่องของการเงินเป็นยังไงการเงินได้รับการสนับสนุน support ดี2ถ้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินบางคนอาจจะ ใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับการเดินทางเยอะเพราะว่าช่วงจังหวะนี้เราอาจจะต้องเหมือนใช้รถหรือมีการเดินทางเยอะการเดินทางเพื่อไปแก้ไขปัญหาให้กับตัวเองหรือกับคนอื่นได้ด้วยนะคะหรือบางทีเขาเรียกว่าอาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับรถนะคะ งอกขึ้นมาในช่วงจังหวะนี้เยอะเป็นพิเศษบางคนผ่อนรถหรือเปล่าแล้วก็หรืออาจจะมีรายจ่ายอย่างอื่นที่เกี่ยวข้องกับรถนะคะที่จำเป็นต้องจ่ายเนาะ แล้วในเรื่องของการเงินบางคนมีโชคจากการเสี่ยงโชคนะคะจากเซนส์ญาณของตัวเองเนี่ย หรือบางคนอาจจะมูก็ได้เนาะก็อาจจะได้โชคจากการมูจากเซนส์ญาณของพวกเรานะคะแล้วก็การติดต่อสื่อสารอะไรใดๆนำพามาซึ่งเงินทองไม่ว่าจะใกล้จะไกลนะคะแล้วช่วงจังหวะนี้ค้าขายอะไรก็เหมือนดึงดูดลูกค้าได้ดีนะ แล้วก็ The Devil เนี่ยอย่างที่บอกบางคนมีโชคนะคะแต่ว่าก็ให้ระมัดระวังเรื่องใครบางคนอาจจะมาล่อลวงอาจจะมาลวงหลอกชาวราศีกรกฎนะทำให้เสียเงินเสียทองได้อันนี้ต้องระมัดระวังหรือว่าเราอาจจะไปใช้เงินผิดประเภทนะคะซื้อหวยเยอะเกินไปหรือเปล่าหรือไปเล่นการพนันออนไลน์อะไรหรือเปล่านะคะอันนี้เบาได้ก็ต้องเบานะทุกคนนะถอยได้ก็ต้องถอยนะคะเพราะบางทีมันเป็นเงินร้อนเงินร้อนมันถูกใช้จ่ายเร็วอยู่แล้วเนาะทีนี้มาดูในเรื่องของ ความรักนะคะความรักเป็นยังไงความรักราศีกรกฎช่วงจังหวะนี้นะ <coughs> สำหรับคนที่มีแฟนนะคะ คนที่มีแฟนมีความรู้สึกว่า ไม่ค่อยจะไว้ใจแฟนสักเท่าไหร่นะช่วงจังหวะนี้ มันอาจจะมีกลิ่นอายอะไรบางอย่างนะคะ รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจนะในเรื่องของความรู้สึกเนาะ ช่วงจังหวะนี้บางคนอาจจะมีเรื่องราวของ ใครบางคนที่มีเสน่ห์มากจนเกินไปจนทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกไม่สบายใจนะคะ หรืออีกนัยยะหนึ่งมันหมายถึงว่าการที่เราทั้งสองคนเนี่ยรักแล้วก็หลงกันมากๆเลยนะคะรู้สึกว่าคิดถึงกันตลอดเวลาอยากอยู่ใกล้กันตลอดเวลาเนาะ เป็นไปได้ทีนี้มาดูในส่วนของแองเจิลนะคะว่ายังไง ความรักกรกฎคนมีแฟนมิถุนายนนี้นะคะ Unrequited Love สำหรับบางคนอาจจะเป็นความรักที่ไม่สมหวังนะคะมันอาจจะหมายถึงว่ายังไม่ได้ดั่งใจไปสมดทุกอย่างนะ ทีนี้มาในส่วนของ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะช่วงจังหวะนี้มันก็กลิ่นอายคล้ายๆกับคนที่มีแฟนนะคะรู้สึกไม่มั่นใจในคนที่เรา คบอยู่ตอนนี้หรือพูดคุยกันอยู่ตอนนี้นะ ต่างฝ่ายต่างอาจจะไม่มั่นใจก็ได้หรือบางทีด้วยความที่รักแล้วก็หลงกันมากหรือเราทั้งสองคนอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะมันก็เลยยิ่งทำให้รู้สึกหวั่นไหวรู้สึกไม่มั่นใจ แล้วช่วงจังหวะนี้ใครบางคนมีเสน่ห์มากๆก็อาจจะดึงดูดใครเข้ามาลายล้อมนะ มาดูซิว่ากรกฎเป็นอย่างไรความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมิถุนายน It is safe for you to love มันปลอดภัยที่จะรักนะสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เขาคนนั้นยังเป็นคนที่ปลอดภัยที่คุณยังสามารถที่จะรักแล้วก็ยังสามารถที่จะพูดคุยกันได้อยู่เนาะ ต่อมาใน part ของคนโสดนะคะ คนโสดกรกฎเป็นยังไง คนโสดกรกฎมีเสน่ห์ต้องบอกอย่างนี้นะคะ เป็นที่จับตามองนะคะ มีคนเข้ามาให้เลือก มีคนเข้ามาชอบนะคะ เนี่ยสองถ้วยเกิดขึ้นด้วย บางทีอาจจะเป็นคนทางใกล้ทางไกลได้หมดเลยนะคะ หรือเจอกันจากเรื่องงาน เนี่ยใครก็ได้นะคะ มีการติดต่อสื่อสารอย่างที่บอกทางใกล้ทางไกล บางทีในโลกออนไลน์ก็ได้เนาะ หรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ใน ล้อมรอบตัวเราเนี่ย ลูกค้าก็ได้นะสำหรับใครบางคนนะ ลูกค้าหรือคนที่เราดีลงานด้วยนะคะ เป็นไปได้นะคะ ในส่วนของโลกออนไลน์ที่มันเป็นเหมือนแอป นัดเดทกัน อันนี้ไม่อยากให้ พวกเราไปเล่นเยอะไม่อยากให้ ไปคุยเยอะเพราะว่า มันมี detail อะไรอีกเยอะเนาะมันอันตรายนะคะ มันค่อนข้างอันตราย จังหวะนี้นะคะ คนโสดมีโอกาสที่จะมีคนมาชอบ แล้วทีนี้ก็อาจจะมีคนที่เขามีคู่ มาชอบคุณด้วย หรือคนที่เขาเป็นเพย์บอย คนที่เขาไม่ชัดเจนนะคะ ยังไงก็ขอให้ระมัดระวังให้ดีๆนะ Angel นะ จะบอกว่ายังไง ความรักกรกฎคนโสด มิถุนายน Playfulness สนุกสนานนะคะ ช่วงจังหวะนี้ก็ไม่ต้องตึงเครียดอะไร สนุกสนานยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ จะดึงดูดในเรื่องของพลังแห่งความรักเข้ามาหาชาวราศีกรกฎ บางทีช่วงจังหวะนี้เราอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามานั่นแหละ ได้พูดคุยสนุกสนานกันเชีย นะ ทีนี้ในคนที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจนะคะ แอบชอบเขาสำหรับบางคนอาจจะไปชอบคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วหรือเปล่านะ หรือบางทีมันหมายถึงรักแล้วก็หลงกันมาก รู้สึกไม่ค่อยไว้ใจในคนคนนี้เลยนะคะ ความรักเป็นยังไงกรกฎคนที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจนะ คนโสดนะ มาดูกัน Heart to Heart Conversation ช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะที่ คุณกับเขาอาจจะ จำเป็นนะที่จะต้องมีการเปิดใจพูดกันตรงไปตรงมาหรือหมายถึงการสารภาพก็ได้เนาะ เพราะบางทีอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะคิดว่าเราชอบหรือไม่ชอบเขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แล้วจังหวะนี้มีเสน่ห์อาจจะมีคนเข้ามานะ บางทีความรู้สึกเขามันก็รู้สึกสับสนในตัวเองเหมือนกันนะ ว่าตกลงเขาจะเลือกใครดี คือก็ไม่ได้มั่นใจว่า กรกฎแอบชอบเขาเนี่ยชอบจริงหรือเปล่าหรือยังไงนะคะ หรือว่าไม่ได้ชอบนะ มันก็ เป็นแนวโน้มของความสั่นไหวในช่วงนี้นะ เพราะคนที่เราไปแอบชอบมีเสน่ห์นะ ต้องบอกแบบนี้ ทีนี้นะคะไพ่มีอะไรจะบอกเพิ่มเติมช่วงจังหวะนี้นะคะ การเข้าสังคมหรือสังคมที่อยู่เพื่อนฝูงที่เราอยู่ Ten of Swords เนี่ยมันอาจจะมีปัญหาอะไรกันนะคะ อาจจะทะเลาะเบาะแว้งหรือมีเรื่องอะไรที่คาราคาซังกันมานะคะ รู้สึกว่า บาดหมางกันอะ Ten of Swords นะคะ หรือบางทีมันหมายถึงว่าช่วงจังหวะนี้เพื่อนฝูงสังคมที่อยู่อาจจะมีใคร ไม่สบายก็ได้ มีใครล้มหายตายจากได้ด้วยนะคะ หรืออาจจะหมายถึงใครบางคนไปผ่าตัดเสริมความงามได้ด้วยเช่นกันนะคะ มันมี10ดาบอยู่ตรงนี้เนาะ แต่ก็ให้ระมัดระวังเรื่องการเบาะแว้งหรือการเข้าสังคมอะไรบางอย่างมันนำพามาซึ่งความเสียหายนะคะ ดังนั้นถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องงานอย่างที่บอกให้ระมัดระวังเรื่องคนเข้ามาลวงหลอกเข้ามาทำตัวไม่ดีนะคะหรือเข้ามาดีลธุรกิจชวนคุณไปทำธุรกิจอะไรบางสิ่งบางอย่างเล่นแชร์ทำอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ มันดูอันตรายนะคะเขาจะมาเอาเงินคุณเนี่ยอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะหรือจะมาหลอกคุณทำให้คุณเสียหายได้เนาะอันนี้ต้องระวังเลยนะกรกฎเป็นสิ่งเดียวที่อยากจะบอก ในเดือนมิถุนายนนี้ ทีนี้มาในส่วนของคำแนะนำของไพ่ Oracle นะคะหรือว่าเดือนนี้จะเป็นเช่นไร Freedom อิสรภาพอยู่ที่คุณแล้วนะคะ ไม่มีอะไรจำกัดคุณได้นะคะขอให้ใช้ชีวิตแบบอิสระแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ อิสระในเรื่องของความคิดหรือไปท่องเที่ยวเดินทางก็ได้ หรือเรื่องราวที่อึดอัดใจก่อนหน้านี้มันจะหายไปนะคะจังหวะนี้บางทีการที่เราเข้าสังคมหรือพบเจอใครเนี่ยเราอาจจะเคยมีประเด็นแล้วเราอาจจะถอยออกมานะคะเราอาจจะรู้สึกว่าเราถูกจำกัดด้วยอะไรก็ตาม จังหวะนี้ปลดปล่อยตัวเอง จาก ความรู้สึกที่มันเหนี่ยวรั้งคุณอยู่นะคะ ใช้ชีวิตแบบอิสระนะแต่ก็ต้องไม่ประมาทเนาะอิสระแต่ไม่ประมาทนะทุกคนเข้าใจนะก็ขอให้ชาวราศีกรกฎมีความสุขแล้วก็สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ